ดีค่ะที่ดินสวยผ่อนได้ สามถึงห้า ปีนะคะ ผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงเลยนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินโครงการกรรณสูตรริเวอร์วิวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะทั้งโครงการประมาณโดยประมาณ เจ็ดสิบ แปลงเราขายเกือบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ว่างอยู่แค่ สอง แปลงเท่านั้นนะคะ แปลงที่เปิ้ลยืนอยู่นะคะ คือแปลง แอล สามสิบสี่ นะคะ ซึ่งจะติดกับบ้านตรงนี้ค่ะ บ้าน สอง สาม หลัง สาม หลังตรงนี้นะคะ แอล สามสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตารางวา เราขายกันที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนค่ะ ซื้อผ่อนผ่อนก็ยาวไปเลยค่ะ สามถึงห้า ปีนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปานะคะคูระบายน้ำพร้อมมากค่ะ ถนนถนนคอนกรีตนะคะ เส้นเมนหลักจะกว้าง สิบสอง เมตร เส้นเมนรองจะกว้าง แปด เมตรนะคะสำหรับในโครงการนะคะ แล้วยังมีแรมป์นะคะสำหรับในการที่จะลงเรือนะคะ ไปยังแม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำนครชัยศรีนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางค่ะ พื้นที่ส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นสวนหย่อมไม่ว่าจะเป็นทะเลสาบนะคะ ให้ใช้ร่วมกันในโครงการนะคะ ทั้งหมดกว่า สิบ ไร่นะคะ กว่า สิบ ไร่นะคะเพิ่นจะบอกว่าโครงการเนี้ยสวยมากพร้อมมาก perfect มากระบบสาธารณูปโภคพร้อมมากนะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะสำหรับที่ดินโครงการกรรณสูตรนะคะ ก็จะมี โรอาก็จะมีวัดงิ้วราย โรงเรียนวัดงิ้วรายนะคะ วัดสำโรงนะคะ โรงเรียนวัดสำโรงอบตวัดสำโรงนะคะ สถานีอนามัยวัดสำโรงนะคะ วัดกลางบางแก้ว วัดกลางบางพระนะคะ เซ็นทรัลพลาซ่าศาลายานะคะ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ซึ่งจะอยู่ใกล้ยังสถานที่ดินโครงการกรรณสูตรริเวอร์วิวนะคะ เหลือน้อยแล้วนะคะ รอให้ท่านผ่อนได้นะคะ เหลือน้อยมากๆนะคะสำหรับโครงการนี้ค่ะสองแปลงเท่านั้นนะคะสำหรับด้านในโครงการกรรณสูตรริเวอร์วิวนะคะ ถ้าสนใจนะคะ อยากจะสร้างบ้านที่อยู่อาศัยเงียบสงบโปร่งโล่งสบายอยู่กับความธรรมชาติ อยากจากนี้จากความแออัดจากกรุงเทพซึ่งมีแต่ความแออัดมีแต่เชื้อโรคมีแต่ฝุ่นควันนะคะ เรามาเตรียมหาบ้านหลังที่หนึ่งหรือบ้านพักตากอากาศหลังที่สองของเราไว้นะคะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็จะได้มาพักผ่อนกันอ่ายังจังหวัดนครปฐมจังหวัดนครปฐมเป็นจังหวัดที่มีที่ท่องเที่ยวเยอะมาก มีคาเฟ่ร้านอาหารเยอะมาก แล้วจากที่เปิ้ลเข้าไปร้านคาเฟ่เนี่ยคนเยอะมากนะคะเปิ้ลจะบอกให้เป็นที่ที่แบบว่าทุกอย่างสวยงามค่ะสำหรับจังหวัดนครปฐมนะคะมีแต่ความเจริญนะคะ รีบทักหาเปิ้ลเลยค่ะเพจขายที่ดินนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะรบกวนทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เปิ้ลด้วยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด แล้วเปิ้ลจะมาอัปเดตที่ดินในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ